ในเมืองแห่งนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเจ้านายของข้า แต่เจ้ากลับดูหมิ่นเจ้านายของข้าและทำร้ายข้า พี่น้องจัดการมัน อะไรกัน นักเวทสายฟ้า คิดจะหนีข้าหรือ หมัดปืนใหญ่ เออ แกมันน่ารังเกียจ เออ น่ารังเกียจจริงๆ นี่นะนี่ เรียบร้อย ที่จริงคุณชายทั้งสองไม่จำเป็นต้องช่วยข้าก็ได้ ข้าเปล่าช่วยแค่ออกกำลังกายนิดหน่อย เพื่อนร่วมชั้นเรียนของเจ้าเป็นนักเวทสายฟ้าในระดับจิตวิญญาณด้วย ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินมาก่อน ซูเฟิง เจ้าเก่งมาก ฮึเขาก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละ อย่าพูดไร้สาระ ไปเชิญพวกเขาเข้ามานั่ง ซูเฟิง แม่ของข้าเชิญเจ้าเข้าไปนั่ง ตกลง ต้องขออภัยด้วย พอดีพวกเรามีเรื่องที่จะต้องไปทำ ไว้พวกเราจะมาใหม่ในภายหลัง อะไรของเจ้า แค่เชิญพวกเขาเข้ามา เจ้าก็ยังทำไม่ได้ ก็พวกเขาไม่สะดวกจะให้ข้าทำยังไง ไปกันเถอะ กลับกันได้แล้ว พ่อของเจ้าทิ้งเจ้าไว้กับข้า ข้าก็ไม่รู้ว่าตระกูลนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน สูเฟิง นางเชิญเจ้าเข้าไปนั่งข้างใน เหตุใดเจ้าถึงปฏิเสธ แน่นอนว่าข้าจะต้องปฏิเสธ นางเชิญข้า แต่นางไม่ได้เชิญแม่นางสองของข้า ข้าจะรับน้ำใจจากหญิงอื่นได้อย่างไร เพราะความภักดีของข้ามีต่อแม่นางสองเท่านั้น แม้แต่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็ยังรับรู้ได้ ซูเฟิง ขอรับ เจ้าทำได้ดีมาก แน่นอนอยู่แล้ว สุดยอด ข้าขอคารวะ ซูเฟิง เรามาถึงกันแล้ว โจหยาง หวังลู่ เจ้าสองคนเข้ามาที่นี่ได้เลย ส่วนอีกสองคนต้องทำตามกฎ นี่มันเสียงอะไร ซูเฟิง ทำไมถึงน่ากลัวเช่นนี้ เสียงนี้เขาแข็งแกร่งมาก กฎ กฎคืออะไรหรือ เป็นกรณีที่หากเจ้าต้องการพบเขา เจ้าจะต้องเดินจากหน้าประตูไปยังห้องชั้นในสุด เจ้าอายุยังไม่ถึงยี่สิบปี ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องทำได้ ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องทำได้ แล้วไปหลบตรงนั้นทำไมเล่า ถามมาได้ก็ข้าจะเข้าไปอีกทางนะสิ พวกเจ้ามันเลวจริงๆ ซูฟัง ข้ารู้สึกว่าที่นี่มันแปลกๆยังไงไม่รู้ เจ้าไม่ต้องกลัว มีข้าอยู่ทั้งคน เป็นลมหายใจที่แข็งแกร่งมาก หยินและหยางในโลก นำหยางเข้าสู่ร่างกาย ปลดปล่อยคลื่นหยินหยาง ซูเฟิง นี่คือฝูจวนอันใหม่ของเจ้าใช่หรือไม่ ใช่แล้ว แต่วัสดุในการสร้างมันหายากมาก ไม่รู้ว่าเจ้าหยางจะหาให้ข้าได้อีกหรือไม่ ซูเฟิง ข้าเหมือนจะเห็นเสือโคร่ง ที่ไหน ตรงนั้น สายฟ้าฟาด พลังเวท มีผู้ใช้พลังเวทอยู่ที่นี่ ซูเฟิง นี่คือพลังเวทหรอ มีคนอยู่ข้างหน้า นี่คือร่างของพลังเวทที่สร้างขึ้นด้วยวิญญาณและความสามารถของนักเวท ข้ามองไม่เห็นพวกเขาเลย เจ้ามองเห็นหรือไม่ เจ้ามองดูดีๆสิ ทำไมนางถึงมองเห็นร่างพวกนั้น พวกเขามาอีกแล้ว ถ้าเช่นนั้นเจ้ามองเห็นและบอกทิศทางให้ข้า ตกลง ซูฟัง ทางนั้น ซูฟัง ทางนี้ สนุกจังเลย ซูฟัง นั่นนั่นนั่น ข้าเหนื่อย ไม่ไหวแล้วนะ จะเกิดอะไรขึ้นกับซูเฟิงหรือไม่ ไม่ต้องกังวล พวกเขามากันแล้ว ซูเฟิง ในที่สุดเจ้าก็มาจนได้ เร็วมาก เข้ามาได้ เจ้าจะทำอะไร มองมาที่ข้า ตาเฒ่ามาสู้กัน ลูกศิษย์เทียนเหมย อะไรนะ ลูกศิษย์ของเทียนเหมย ใช่แล้ว ในสมัยโบราณ เจ้าเป็นศิษย์หนึ่งในสามที่มีพลังมหาศาล ลูกศิษย์ของเทียนเหมย สามารถมองเห็นและต่อสู้กับสิ่งมีชีวิต ลู่หมิงได้ ด้วยพลังของเวทวิญญาณ เฮอเหลา ไม่แปลกใจเลยที่ในตอนนั้นอี้หลินถึงมองเห็นร่างเวทวิญญาณ ผู้น้อยต้องขออภัยที่เสียมารยาท ไม่เป็นไร ข้าก็ตื่นเต้นเกินไป เมื่อครู่ผู้อาวุโสบอกว่าอี้หลินเป็นศิษย์ของเทียนเหมย ใช่แล้ว นี่คือตำราที่ข้าได้มาโดยบังเอิญ เนื่องจากเจ้ามีดวงตาวิญญาณเทียนเหมย ข้าคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้า ตำรานี้ว่างเปล่า แค่ต้องตั้งใจดูด้วยตา แล้วมันก็จะเข้ามาในใจ เจ้าจะเข้าใจมันและแข็งแกร่งขึ้นได้ นั้นก็ขึ้นอยู่กับความโชคดีของเจ้า ขอบคุณผู้อาวุโส เอาละ เจ้าหยาง พาหวังลู่และสาวน้อยคนนี้ออกไปก่อน ท่านเฮ่อเหลา ซูเฟิงเป็นเพื่อนของผู้น้อย ข้าแค่มีเรื่องจะคุยกับเขา เจ้าวางใจเถอะ ซูเฟิง หากเจ้ามีเรื่องอะไร ตะโกนเรียกข้าได้นะ อืม ผู้อาวุโส ท่านมีเรื่องใดที่จะคุยกับผู้น้อย บอกข้ามาตามตรง เจ้าเป็นคนจากตระกูลไหน ผู้อาวุโส ผู้น้อยเป็นเพียงคนรับใช้ของตระกูลเซียวเท่านั้นขอรับ คนรับใช้ วิชาลัทธิเต๋าของเจ้ามาจากไหน ใครเป็นผู้ถ่ายทอดให้เจ้า มันอยู่ในตัวข้าขอรับ ในตัวเจ้า มันจะเป็นไปได้อย่างไร ไหน ข้าขอตรวจดูหน่อย คลื่นน้ำนี่มันอะไรกัน เหตุใดถึงรู้สึกสบายเช่นนี้ ทท่านผู้อาวุโส หุบปาก มันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น กระกระดาษนั่น เอาละ เรามาคุยเรื่องของเจ้ากันเถอะ สายฟ้าในร่างกายของเจ้า เป็นสายฟ้าที่ได้รับพลังมาจากสวรรค์และโลกใช่หรือไม่ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ปราณภายในของเขาบริสุทธิ์มาก ข้าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาทั้งชีวิต ที่สำคัญ สายฟ้าที่รุนแรงเช่นนี้ จำเป็นจะต้องมีเส้นลมปราณที่ใหญ่มาก เพื่อหล่อเลี้ยงพลัง ดูเหมือนว่าจะสามารถหล่อเลี้ยงพลังได้อย่างสบาย สูเฟิง ข้าได้ศึกษาเกี่ยวกับวิชามามากมาย หากเจ้าอยากจะศึกษา ข้าสามารถสอนเจ้าได้ วิชาเวทวิญญาณที่ผู้อาวุโสพูดไปเมื่อครู่ ดูเหมือนว่าข้าจะไม่เหมาะกับมัน นั่นสินะ แต่วิชาที่ข้าศึกษาและชำนาญมากที่สุดก็คือสายฟ้า ดีละ แต่ข้าต้องจ่ายค่าศึกษาให้ท่านเท่าไหร่ เฮ้ออ่ะอ่ะอ่ะคำพูดของเจ้านี่ช่างประชดประชันเสียจริง ข้าเพียงแค่ต้องการจะขอยืมพลังสายฟ้าในร่างกายของเจ้า อะไร จะให้ยืมได้อย่างไร พลังของข้าทั้งหมด ก็มาจากสายฟ้าสีม่วงนั่น ท่านมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าหยาง ผู้น้อยควรให้ท่านยืม แต่ว่าพลังสายฟ้านี้เป็นสายเลือดของผู้น้อย เกรงว่าจะให้ผู้อาวุโสยืมไม่ได้ และผู้น้อยไม่สามารถแยกมันออกจากร่างกายได้ หากให้ผู้อื่นยืมไปแล้ว ข้าจะมีพลังอะไรไปช่วยสาวๆกัน